ดูท่า warp นี่เป็นไงท่า warp เรียกมังกรมาต่อยและดึงโซ่ กระโดดเตะแล้วขึ้นไปขี่คอโมเดลนี่ดิ นี่ตัวมันดูเบาๆ อ่ะ
I be that young rapping dude,
เอาไปหนึ่งเอ้ย
might just trap with you.
เอาไปหนึ่งบาท สามพัน
Coming with the thunder, baby, might just snap your crew.
โอ้โห
I roll out in the morning light with that Harley bike, all black.
เดินมาหาพ่อเธอหรือ หัว
I'm the party type. And
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมคลิปนี้เราจะมาทำการสุ่มนาคอส skin ใหม่นะครับ Unchained Spear นั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับผมเอาไปแปลใน Google Translate มาแล้วนะครับมันแปลว่า หอกที่ถูกล่ามโซ่นี่โคตรเท่นะผมแล้วเราทำการสุ่มได้ไม่เกินทีละห้าช่อง นะครับมาดูว่าเราจะใช้ทั้งหมดกี่คูปองในการสุ่ม skin นาคอส skin นี้นะครับเริ่มที่ หกพันสองร้อย คูปองนะครับ แล้วก็ถ้าเราสุ่มห้าช่องเนี่ยก็จะเอฟเฟกต์ warp นะครับหรือว่าเอฟเฟกต์สังหารไม่ใช่เอฟเฟกต์ warp ดิเอฟเฟกต์สังหารเออสิบสองช่องก็ได้แพ็ครูปยี่สิบเก้าช่องก็ได้ได้ป้ายประกาศนะครับประมาณนี้เลยนะครับได้ป้ายประกาศกับปุ่มตีเหมือนต้องเหมาป่ะวะยี่สิบเก้าช่องโอ้โห จี เอ็ม โคตรฉลาดถ้าได้ skin แต่ไม่ได้ป้ายสังหารปุ่มกดมันก็เหมือนไม่ได้ skin นะครับ เอ้ยใครที่เข้ามาดูยังไม่กดไลค์ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับคลิปนี้ผมขอสองร้อยไลค์แล้วเรามาทำการสุ่มเลยนะครับ ผมจะไล่จากข้างบนเอ้ยจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับนี่คือสูตร ถ้าใครอยากสุ่มได้ skin ต้องเชื่อผม มัฟเข้าให้เนี่ยอันนี้คือคือเป็นการ warm มันจะให้ไอเพชรเรามาก่อน จากนี้คือของจริงแล้ว <coughs> รอบนี้คือได้ skin เลยอะ พูดไปเดี๋ยวหาว่าผมโม้เดี๋ยวผมกดโชว์ เหมือนเดิมนะครับไล่จากข้างล่างขึ้นไปข้างบน ตรงไหนก็ได้นะครับ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบรอบนี้ใช้สองร้อยห้าคูปองนะครับ เป็นไง ได้ skin แต่ไม่ใช่ skin นาคอสนะผมเป็น skin ของไอเคสหรือว่าปลาหมึกนั่นเองนะผมบอกแล้ว รอบสองนี้ได้ skin ชัวร์ผมไม่เคยโกหกไง จากจากขวาไปซ้ายนะครับอันนี้คือสูตรลับวงในบอกมา สี่หกห้าคูปองนะครับรอบนี้ และได้ skin โอเมนนะครับผมบอกแล้วไม่เชื่อผมแล้วจะเชื่อใคร skin โคตร rare ใครๆก็อยากได้นะครับ ครั้งต่อไปก็เหมือนเดิมนะครับจากขวาไปซ้าย รอบนี้ใช้ประมาณเจ็ดร้อยหกสิบห้าคูปองนะครับเริ่มที่ หกพันสองร้อย นะจำไว้ดีๆนะครับบวกลบเราจะจบที่เท่าไหร่ และผมได้อีโมจิตูเลนอีโมจิไวโอเลตใครได้ถือว่าโคตรดวงดี โอ้โห เอาไว้แอคสาวโชว์สาวนะครับผมเวลาเข้าไปกดในเกมเว้อ กดต่อเลย กูเริ่มเจ็บคอแล้วไอสัตว์ มึงจะได้ตอนไหนเนี่ย เอาสักทีดิ ตอนนี้หนึ่งหนึ่งเก้าห้าปองนะครับ โอ้โห ลูกแก้วมรกต ถ้าไปขายถ้าไปขายเนี่ยได้ลูกประมาณลูกละล้านนี่ผมได้สิบลูกสิบล้านโอ้โหร่ำรวย เวอร์จัด ตอนนี้เราก็เหลือแค่นี้ละกดไปทีละอันนะครับผมจะ เราจะไม่กดห้าเลยนะเราจะลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ สองเก้าเก้า กูได้เพชรมาเยอะละ จี เอ็ม ผมขอ skin เลยได้ ผมไม่อยากได้เพชรละตอนนี้ผมรวยแล้ว เอา skin เลยได้ไหมครับ เหลือสี่ลูก อืม เริ่มเริ่มเริ่มจะรู้ละเริ่มจะรู้ชะตากรรมแล้วตอนนี้ เออ คือคนเราอ่ะ คือมันน่าจะไม่น่าจะดวงไม่ได้แย่ขนาดที่เหลือสองอันมึงจะสุ่มไม่ได้เลยนะ โอ้โห ดวงผมมันหายไปไหนหมดวะ โอ้โหดวงผมมันน่าจะใช้ไปกับ skin ก่อนหน้านี้หมดแล้วนะครับ โอ้ไม่ต้องลุ้นเลยอ่ะ ยินดีด้วยกูต้องดีใจไหมเนี่ยโหเหมาเหมือนเดิมบาสวินเหมา มันเหลือเท่าไหร่วะหนึ่งห้าเก้าศูนย์ บวกลบหกพันสองน่าจะประมาณสี่พันห้า สี่พันหกอะครับ สี่พันหกเหมา แต่ไม่เป็นไรขอแค่ skin มันสวยผมก็พอใจแล้วนะครับไอ้ว่าเราไปดูรีวิวในเกมว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับนาคอส skin นี้ใหม่ Golden เติมเกมสามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ golden เติมเกม ดอท คอม ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผงในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปองเติมเข้าไวภายใน ห้า นาทีและอย่าลืม แอดไลน์ แอด Golden เติมเกมและเพจ Golden เติมเกมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้อย่าพลาดกันนะครับ เพื่อนเราขอนาคอสเดี๋ยวมีคนแย่งเออและนี่ก็คือการเปิดตัวของนาคอส skin ใหม่นะครับผม Unchained Spear นะครับผมหอกที่ถูกล่ามโซ่นี่เป็นไงหลบมังกรด้วยเย็ดเท่ โคตรเท่โคตรอลังการงานสร้างโอ้โหดูตัวดิ ไอ้เหี้ยเท่กว่านี้มีอีกไหม ดูหอกมีสายฟ้าฟาดและทรงผมนี่ผมชอบตรงทรงผมเลยนะครับ แต่ผมว่าตัวมันเท่อยู่นะ โคตรเท่เลยอ่ะ ผมแล้วดูตรงโปรไฟล์นะครับเรามีเรามีแสงวิบวับด้วยนะกับนี้เลียก็มีเหมือนกันนะครับสื่อถึงความมีตังสาวเห็นนี่สาวกรี๊ดนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ เฮ้ย อันนี้ผมตาฝาดเปล่าวะ ให้ผมดูเต็มเต็มตาหน่อยดิฮะ เฮ้ยทำไมมันมันดู <laughs> มันดูตัวเล็กๆดูแบบมันมันดูล้นๆนะ ไหนสายฟ้ากูวะ เฮ้ย ขอดู skill สองหน่อยดิ ฮะ <coughs> มันผมซื้อผิด skill เปล่าวะเฮ้ยเฮ้ยแต่มันเปลี่ยนดูดูท่าเปลี่ยนสีของดาบนะผมเป็นดาบสีทองเวอร์ชันนี่ดูดาบเลี่ยมทองด้วย เวลาเรามี buff ฟ้าเนี่ยดาบมันก็จะเปลี่ยนสีนะครับ พอ buff ฟ้าหมดมันก็จะกลับไปเป็นดาบสีเดิม มันเท่ตรงนี้แหละแต่แบบ <laughs> อะไรอ่ะเฮ้ยมันดู มันดูล้นๆมันดูแบบเหมือนไม่ค่อยมีอะไรเอฟเฟกต์ skill มันก็ไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นนะครับเฮ้ยมันมีโซ่ด้วยนะเมื่อกี้ ก็ก็ตามตัวเลยนะครับ หอกที่ถูกล่ามโซ่นะครับเวลามันงัด skill อ่ะ เฮ้ยเท่อยู่นะเท่อยู่นะครับ เฮ้ยเท่เท่เอาเรื่องนะเท่เอาเรื่องนะ เป็นการรีวิวที่จริงใจนะครับผมไม่ได้อวยเกินนะอุ้ยแม่งควงดาบราคาขึ้นอันนี้ทรงราคาขึ้นนะ จากหลักพันเป็นหลักหมื่นได้เลยนะครับ อืมอันนี้คือการรีวิว ulti <laughs> จริงๆผมกด <laughs> ผมกะจะกด skill สองแต่ไปมือไปกด ulti เฉย ulti ก็ประมาณนี้นะครับ เฮ้ยผมว่าไอ้เหี้ยคือมึง สี่พันหกร้อย เลยนะเว้ย มันควรเอฟเฟกต์มันควรดีกว่านี้ป่ะหรือตัวโมเดลอะ คือเอฟเฟกต์อะผมพอใจนะผมว่ามันก็สวยดีอะในระดับหนึ่งนะครับแต่ไอตัวโมเดลนี่ดิ นี่ผมชอบแค่นี้ มันลอยเปลี่ยนดาบเนี่ยเหมือนมันมันเสกให้ดาบมันเปลี่ยนสีอะครับ พูดตรงๆนะ คือผมว่าหกเก้าเก้าก็ก็ก็หรูแล้วอะ skin เนี่ย ผมว่า จี เอ็ม ไม่ควรทำแบบสุ่มมาเลยแบบโอ้ยกูผิดหวังมากเลยอะนี่เป็นการรีวิวที่ผมแบบจริงใจมากเลยนะครับ ใครจะสุ่มก็สุ่มนะก็คิดดีๆนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ปั๊บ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  โอ้ยไม่ขี้ว่ะ มีถ้าพุ่งเข้าไปป่าและขี้ก็น่าจะตายนะครับ อาจจะเหลือนิดนึง แต่มูลาดเข้าไปเก็บงานให้นะครับผมสวยเพื่อนสวย ความรู้สึกผมตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าตัวมันพิ้วขึ้นนะครับเหมือนเอ่อตัวมันเล็กเหมือนมันไม่ไม่ได้มีโมเดลมันไม่ได้เวอร์อะตัวมันเหมือน มัน มันจะพูดยังไงวะมัน มันจะพูดผมจะพูดยังไงดีวะ ช่างมันเถอะทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับตัวมันดูโล้นๆไม่ค่อยมีอะไรในตัวมันอะแล้วมันทำให้ตัวมันดูเบาๆอะครับ เอาไปหนึ่งปาดโอ้โหแล้วดูป้ายประกาศนะครับราคาขึ้นนะ จังหวะนี้ราคาขึ้นอีกแล้วนะครับ จากปกติ สี่พันหกร้อย คูปองนะครับผมถ้าเหมา บาสวินเล่นราคาขึ้นหลักหมื่น เวอร์ อ๋อ เฮ้ยแต่ผมชอบเอฟเฟกต์ skill นะ แต่ที่ผมไม่ชอบอย่างเดียวเลยก็คือไอตัวโมเดลเนี่ย มันดู มันดูไม่ค่อยแพงเลยอะมันแบบ <laughs> มัน ยังไงก็ไม่รู้ว่ะแม่งแบบผมจะพูดก็พูดไม่ถูกนะ อาเลนบอกใจเย็นๆรอของหน่อยนะครับ ลิเลียกูตายไปศูนย์สามศูนย์และตัวแบก ใจเย็นไว้เพื่อน โดนกระสุนพยายามแล้วไม่เป็นไรครับ เพื่อนน่าจะพยายามเต็มที่แล้วนะครับมันมันโดนไง ของมันโดนกันได้นะครับบางทีเราโดนโดนยิงทั้งเกมก็มีนะเวลาเจอลาวิวอะครับ อุ้ยนี่ไงพอ buff ฟ้ามันหมดมันก็จะเปลี่ยนดาบนะครับ ราคาพุ่งเลยครับตรงเนี้ยอืมพุ่งลงนะเนี่ย มันเกิดมันเกิด เรียบร้อยหัวแตก เฮ้ยถอยเพื่อนถอยถอยถอยเอื้อ เฮ้ยมัน skill หลบเฮ้ย เอื้อ <laughs> กู กูฮาเสียงพี่เอกว่ะเมื่อกี้เชี่ยละ เฮ้ยผมยังไม่ได้กดท่า warp เลยนี่ ดูท่า warp นี่เป็นไงท่า warp เรียกมังกรมาต่อยและดึงโซ่กระโดดเตะแล้วขึ้นไปขี่คอแล้วมีโซ่ลงมานะครับนี่คือท่า warp เชี่ยราคาพุ่งว่ะพุ่งลงเหมือนเดิม <laughs> ว่าตัวนี้แม่งโดนบูลลี่เยอะแน่เลยอะถ้าถ้าคนเข้ามาดูนะก็อย่าบูลลี่น้องเลยนะครับน้องก็มีหัวใจนะครับ Unchained Spear นะครับผมชื่อของนาคอส skin นี้ มันแข่งแล้วว่ะ โอ้ ไม่ไหวว่ะฝั่งตรงข้ามของมันนำเกินนะครับตอนนี้
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้นาคอสผมดูเป็นเด็กเลยอ่ะ ตัวเล็กเกินลูกเอ้ย เอาไปหนึ่งปาดหัวแตก shutdown นะครับผมโคตรรวยอ่ะ shutdown ตูเลนได้นะครับ อุ้ยลิงเข้าล่าง ปั๊บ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  โอ้ double kill มาว่ะนาคอสเริ่มมาว่ะเริ่มมีของนะครับ แต่ขอให้เพื่อนใจเย็นก่อนตอนนี้ตายกันไม่พักเลยเฮ้ยเอ้ย ถ้ากลางแตกเราเล่นลำบากแน่นอนนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ฟาร์ม blue เลยอะโดนหนักเกินนะครับ
Empty desires without courage to match.
เราเล่นยากใน teamfight เพราะว่าตีมี่ตัวเดียวเลยอะไม่จะเข้าไปล้วงมันก็ชุบเข้าไปล้วงมันก็ชุบ ต้องล่อชุบมันออกไปก่อนนะครับ อุ้ยโหอาเลนกู ใส่สุดเกิน
If the demon realm,
มันบอกให้เพื่อนใจเย็นแต่มันเข้าไปสุด
then my
ใครจะไปตามมันได้วะ
trample you underfoot.
สวยแล้ว ตอนนี้เวฟเราตกนะเราไม่น่าไล่ขนาดนั้นนะถ้าความเป็นจริงแล้วอะ
Need more.
โอ้มันทำให้นาคอสผมดูแย่เลยอะราคาตกแล้วปะวะ <laughs> นาคอสผมราคาตกแล้ว เนี่ยตัวโมเดลทุกคนดูดิตัวโมเดลมัน <laughs> มันทำแบบนี้กับนาคอสผมได้ไงวะ จี เอ็ม ทำให้มันดูเท่กว่านี้ได้ไหมโหแล้วใครกดยอมแพ้วะอาเลนชัวร์เลยอะ ใครจะสุ่มก็สุ่มนะครับนะใครจะสุ่มมารวมกันทางนี้ส่วนผมจะไปทางนู้นแล้ว โอ้โห
The world has no pity.
ว่ากูเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นดีกว่าโอ้ย ลิเลียกูศูนย์หก ตัวแบกเป็นตัวแจกแล้วเกมเนี้ย ตัวแล้วแล้วใครจะแบกผมได้วะ มีทางเดียวละ มีทางเดียวที่นาคอส skin นี้ราคาจะขึ้นผมต้องแบกทีมให้ได้ เอาหน่อยวะ อืมทรงราคาขึ้นนะครับรีบไปสุ่มกันเลยนะครับ ผมสุ่มเสร็จปั๊บแล้วผมก็มารีวิวเป็นเกมแรกเลยนะครับในการ solo rank นะผมประมาณสามสิบกว่าดาวนะครับ สามสิบกว่าดาวกูมาเจออะไรวะเนี่ย ป้อมกลางแตกเล่นยากนะครับโดนสามทาง โอ้โหป้อมแตก ได้คิวก็จริงนะครับผมแต่ไม่ค่อยคุ้มนะโดนสามทาง เออ ผมว่าน่าจะ ผมว่ายังไงก็แพ้ว่ะถ้าเราไม่ได้ Dark Slayer โอกาสพลิกน้อยมากเลยอะ คลิปโอเคเพื่อนกูตีอยู่เพื่อนกูตีอยู่ ไม่ต้องห่วง มีทางเดียวที่จะชนะคือผมต้องแยกดันแล้วให้เพื่อนอ่ะล่อฝั่งตรงข้ามให้มันไม่กลับ แล้วผมจะเข้าไปตีบ้านแตกนะครับมีทางเดียวอ่ะ โอเคดาบแดงมาแล้ว ตอนนี้ถือว่าของเราฟูลแล้วนะครับ
Of grasping the spear.
Fate too is wrath.
ราคาเริ่มตก สี่พันหก อาจจะเหลือไม่เกินหลักพันนะครับ ถ้ามาทรงนี้
You risk your life.
เฮ้ย เดินมาหาพ่อเธอหรือ กัวแตงรู้จักนาคอส skin ใหม่เปล่าว้าว เฮ้ย สวยแล้ว โอ้ยโยกหลบคมคม ความโหดของ skin นี่คือความพิ้วนะครับผมตัวมันโคตรเบาดูดิ โคตรพิ้วอ่ะ ลิงจับตัวยากนะครับ ราคาขึ้นนะเออ เออ ก็นั่นแหละครับ และเกมนี้ผมไม่เสียดาวนะครับผม เอ็ม วี พี โอ้นาคอสเนี่ยทำไมมันดูเท่เนี่ย ตอนที่มันมาอยู่หน้าล็อบบี้อ่ะ มันโคตรเท่แต่พอเข้าไปดูในเกมทำไมตัวมันดูแบบ ทำไมมันดูหน่อมแนมมันดูก้องแก๊งงองแงงจังวะ อย่างเท่อะแต่พอเข้าไปสัมผัสในเกมอ่ะมัน มันทำไมมันไม่เป็นแบบนี้วะ ใครจะเติมก็คิดดีๆนะครับก็มาดูรีวิวผมก่อนแล้วค่อยไปเติมก็ได้นะครับ เป็นการรีวิวที่ค่อนข้างจริงใจนะครับ สามสิบดาวสามสิบดาวสามสิบดาว สามสิบดาว โอ้โหกูเจอฝั่งตรงข้ามแรงคอนร้อยดาวป่ะวะ อะไรกันครับเนี่ยโอเคช่างมันเถอะนะครับผมหรือว่าเป็นการมารีวิว skin นาคอส Unchained Spear แล้วกันนะครับ ก็ส่วนตัวผมมองว่า ผมให้คะแนนนะถ้าเต็มสิบ ผมให้ห้าพอ นะ ก็ใครอยากจะเติมก็เติมใครอยากไม่อยากจะเติมก็ก็ดีแล้วนะครับผมส่วนตัวผมว่า มันไม่ค่อยคุ้มกับราคานะครับถ้าใครคิดว่ามันสวยก็ความสวยแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับความชอบนะครับ ใครชอบก็เติมใครไม่ชอบก็ ก็ดีแล้วนะครับ <laughs> โอเคถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กับผมด้วยนะครับถ้ามีคำหยาบไม่ใช่เกินไปก็กราบขออภัยเพื่อนทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน